สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครูใบตองสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก่อนไปเรียนกันคุณครูมีเพลงมาให้เล่นหนึ่งเพลง เพลงของคุณครูมีชื่อว่า One Finger One finger, one finger, one finger, tap, tap, tap. Two finger, two finger, two finger, two, cut, cut, cut. Three finger, three finger, three finger, three. Meow, meow, meow. Four finger, four finger, four. พับพับพับ Five finger, five finger, five finger, five. Fly go home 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 อ่านั่งให้เรียบร้อยเด็กลองทายซิว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน
ต้นไม้
เอ้ย เรื่องอะไรนะ
ต้นไม้
รู้ได้ไงว่าจะเรียนเรื่องต้นไม้
ต้นไม้
รู้ได้ยังไงว่าจะเรียนเรื่องต้นไม้
ต้นไม้
อ่ะ ใช่แล้วสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องต้นไม้ที่รัก อ่ะพูดตามคุณครูต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ที่รัก
อ่ะเรามาท่องคำคล้องจองกัน เดี๋ยวคุณครูท่องให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ที่รัก ต้นไม้ใดๆนั้นมีลำต้น บ้างมีดอกผล ทุกต้นนั้นมีใบ ส่วนอยู่ในดิน ในดินนั้นรากน้อยใหญ่ กิ่งก้านแขนงทั่วไป ปกปิดใกล้ไกลใต้ร่มไม้เอ่ย อ่ะต่อไปเด็กท่องตามคุณครูนะ คำคล้องจอง ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ใดๆนั้นมีลำต้น
ต้นไม้ใดๆนั้นมีลำต้น
บ้างมีดอกผล
บ้างมีดอกผล
ทุกต้นนั้นมีใบ
ทุกต้นนั้นมีใบ
ส่วนอยู่ในดิน
ส่วนอยู่ในดิน
นั้นรากน้อยใหญ่
นั้นรากน้อยใหญ่
กิ่งก้านแขนงทั่วไป
กิ่งก้านแขนงทั่วไป
ปกปิดใกล้ไกล
ปกปิดใกล้ไกล
ใต้ร่มไม้เอ่ย
ใต้ร่มไม้เอ่ย
ต้นไม้มีอะไรบ้างนะ เนี่ยนะคะเมื่อกี้เขาบอกต้นไมีอะไรบ้าง
ผีเสื้อ
มีราก มีอะไรอีก
ต้น
ต้น
มะละกอ
ไม่ใช่ต้นไม้เนี่ย
กออะไร
ในนี้เขาบอกว่าต้นไม้มีอะไรบ้าง มีลำต้น
ใบไม้
ใบไม้ อ่ะมีมีต้น
บาน
มีราก มีใบไม้ แล้วมีอะไรอีก
ไม้
กิ่ง แล้วมีอะไรอีก
มีดอกไม้
ดอกของต้นใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีก
ใบ
มีดอกก็ต้องมีอะไร
ใบ
แอปเปิล แอปเปิลเด็กรู้ไหมแอปเปิลเรียกว่าอะไร
แอปเปิ้ล
ผล เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อันนี้ต้นอะไรคะ อันนี้ต้นอะไร ต้นแอปเปิล ส่วนประกอบของต้นแอปเปิล เด็กๆดูซิต้นแอปเปิลเรามีอะไรบ้าง อันนี้คือ
ใบไม้
อันนี้ล่ะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเรียกว่า
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเรียกว่าอะไร
แอปเปิ้ล
เรียกว่าอะไรนะ
แอปเปิ้ล
เรียกว่าอะไรนะ แอปเปิลเรียกว่าผล อันนี้
ลำต้น
ลำต้น อันนี้ล่ะ
กิ่ง
กิ่งไม้ อันนี้ล่ะ
ลา
อุ้ยเก่งนะ ทำไมเก่งจัง อ่ะ งั้นเราลองมาดูอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอันนี้ อ่ะ ลองมาดูอีกอัน อันนี้ต้นอะไร
ต้นมะละกอ
อันนี้ต้นอะไร
ต้นมะละกอ
อันต้องนั่งที่
ไม่ใช่ต้นมะละกอนี่ใช่
อันนี้อันนี้คืออะไร
ใบ
ใบมะละกอเป็นยังไงคะ
เป็นแบบนี้
เป็นแบบไหน
มันใหญ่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 
เป็นใหญ่ๆ ใช่ไหม แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ดอกไม้
อันนี้คือดอกมะละกอ
ดอกมะละกอ
อันนี้ล่ะ
มะละกอ
มะละกอเรียกว่า
ผล
เออ ผล อันนี้ล่ะ
ลำต้น
เด็กๆเห็นไหมว่าลำต้นมะละกอมีลักษณะเป็นยังไง
โอ้ย
เหมือนงูมันจะมีตุ่มๆใช่ไหม
ใช่
เด็กๆรู้ไหมว่าตุ่มๆตรงเนี้ยเกิดจากอะไร เกิดจากอะไรเนี่ย
เกิดจากงู
เกิดจากอะไรอันเนี้ย
เกิดจากงู
เกิดจากใบ พอใบมันหลุดมันก็จะเป็นตุ่มแบบนี้ ไหนคุณครูเอาต้นมะละกอจริงๆมาให้ดูนะคะ เอาไหม อะไรเอาไปดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ลา
เด็กๆดูซิว่ารากของมะละกอกับรากของแอปเปิลเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนยังไง
เพราะว่าอันนี้มันสีอ่อนอันนี้มันสีเข้ม
อันไหนสีอ่อน ต้นอะไร
ต้นมะละกอ
ต้นมะละกอสี
อ่อน
ต้นแอปเปิลสี
เข้ม
ต้น แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมนอกจากสี
มันมีกระตรงนั้นน่ะที่มันใหญ่ๆกันเละอ่ะแอปเปิ้ลมันมีต้นสีน้ำตาลส่วนอันนี้มันมีลายมันจะมีลายมันจะมีสีไม่เหมือนกันต้นมันต้องสี
นอกจากสีแล้วมีอะไรอีก ขนาดไหม
ใช่ขนาดดูเห็น
ขนาดที่จูเนียร์บอกว่าแอปเปิลมันมันยังไงนะ
แอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ลมันใหญ่กว่า
เรียกว่าไงอย่างเงี้ยเรียกว่าไง เรียกว่า
มันใหญ่
แล้วอันเนี้ย
มันเล็ก
แอปเปิลยังไงกว่า
ใหญ่ใหญ่
และมะละกอ
เล็ก
มะละกอเล็กกว่าใช่ไหม
ที่จริงแล้วรากของแอปเปิ้ลมันใหญ่
อ๋อรากของแอปเปิลใหญ่เพราะแอปเปิลเป็นไม้ยืนต้นไม้ต้นใหญ่ อ่ะเด็กๆเรารู้แล้วว่าแอปเปิลเนี่ยมีอะไรนะ
ใบ
ต้นไม้มีส่วนประกอบคือใบ
ผล
ผล
ไม้
ลำต้น
กิ่ง
กิ่งไม้
ลา
อ่าเรารู้แล้วว่าเนี่ยคือส่วนประกอบอ่านั่งให้เรียบร้อยค่ะนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ
ไปไหน อ่ะ ตรงแล้วค่ะ
ตรงไหมคะ
ตรงแล้วค่ะ
อ่านั่งให้เรียบร้อยแล้วไปดูต่อไปกันคุณครูจะมีเกมให้เล่นด้วย
ครูอ้อมไปไหน
อ้อมไปทำงาน เรามีเกมให้เล่นด้วยวันนี้เด็กๆอยากเล่นเกมไหมอ่ะเด็กๆดูต้นไม้ของคุณครูอ่ะเป็นยังไง
ไม่มีผลเลย
ไม่มีผลแล้วก็ใบเป็นยังไงด้วย
ใบเหลือง
เหลืองแล้วใบเป็นยังไงอีก มีใบไหม
ไม่
เด็กๆอยากช่วยกันติดใบไหม
อยาก
ถ้าอยาก
มีมะพร้าวด้วยอ่ะ
ถ้าอยากเด็กๆจะต้องทำกิจกรรมให้ผ่านก่อนอ่ะเด็กๆมองไปทางด้านขวา เห็นไหมเห็นอะไรไหม คืออะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้อ่ะเด็กๆดูนะ ต้นไม้ของเรามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร คุณครูใส่อันนี้ผิดแน่เลยอ่ะเด็กดูอันนี้คืออะไร
ว้า
รากไม้อ่ะเราจะใส่รากไม้ลงไป แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ
ต้น
ลำต้น
ต้น
เมื่อใส่ลำต้นแล้วใส่อะไรต่อ
กิ่ง
อันนี้คืออะไร
กิ่ง
กิ่งไม้ แล้วก็มีอะไรอีก
ต้นต้น
ต้นกับ
ใบไม้และก็ดอกไม้
ใบไม้ ดอกไม้แล้วก็ผลของแอปเปิลใช่ไหม พอเราใส่เสร็จแล้วเราจะได้ต้นไม้ที่สมบูรณ์ยัง
สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วคุณครูมีกี่เกม
สอง
สองเกม คุณครูจะให้เด็กออกมาทำกิจกรรมทีละสองคน โดยคุณครูจะแยกอุปกรณ์เอาไว้ให้ ให้ทีละสองคน เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เมื่อเด็กต่ออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้เด็กเดินไปเลือกใบไม้ แล้วก็ผลไปติดที่ต้นแอปเปิลของห้องเรา เมื่อติดแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งต้นแอปเปิลโชว์เอาไว้ว่าห้องเรามีต้นแอปเปิลด้วย ไหนใครเข้าใจกิจกรรมแล้วยกมือขึ้น คุณครูให้ทำอะไรบ้างนะ
ติดผล
ก่อนติดผลเราทำอะไรก่อน
ติดใบไม้
เราต้องทำอะไรก่อน ประกอบอะไรก่อน
ประกอบราก
อ่า ต้องประกอบต้นไม้ ต้องประกอบต้นไม้ตรงนี้ให้ผ่านก่อน เมื่อเราประกอบต้นไม้ผ่านแล้วเราไปตรงไหน มาตรงนี้มาทำยังไงต่อ
ติดต้น
มาทำยังไงต่อนะ
ติดต้น
ติดต้น โดยเราจะมีคุณครูมีใบไม้ มีหลายสีเลยใบไม้ให้เด็กเลือกนะคะ แล้วก็มี มีใบไม้ให้สองตะกร้านะ มีไม้ให้สองตะกร้า แล้วก็มีด้วย ผลอะไร
ผลแอปเปิ้ล
ผลอะไร
ผลแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลสี
ผลแก้ว
และอันนี้แอปเปิ้ลสีอะไร
สีเขียว เขียว
เอ
แอปเปิ้ลเขียวกับแอปเปิ้ลแดง
แล้วอันนี้ล่ะ ส้ม อันนี้ apple honey
อันนี้
อันอันนี้อันนี้เป็น rare limited นะ อันนี้ rare limited นะ มีแค่ประมาณสองอันนะ ดูนะว่าใครจะได้ติด
โอ้ยแอปเปิ้ลทองในเออเออ
พร้อมทำกิจกรรมยัง พร้อมยัง
เอาแล้
อ่ะเดี๋ยวคุณครูบอกวิธีการติดก่อนนะคะ
ว
วิธีการติดให้เด็กๆจิ้มกาว แล้วก็จิ้มใบไม้ แล้วก็เอาใบไม้ขึ้นไปติดนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่า เข้าใจ พร้อมยัง อ่ะคุณนั่งเรียบร้อยก่อน บางฟัวมาค่ะ จูเนียร์มาเร็ว อ่ะประกอบเลยลูก ลากดูด้วยนะ ด้านไหนขึ้นด้านไหนลงอ่ะ จูเนียร์มา ลากก่อนอันไหนขึ้นอันไหนลงดูดีๆ
ดีๆไม่ใช่เหรอตัวเนี่ย
แล้วเราต้องนิ่งนิ่งรอเพื่อนนะ รอเพื่อนรอเพื่อนเราไม่พูดเราไม่พูด ใส่ไปเลยฟัวใส่ไปเลยลูก เออใส่ไปเลยค่ะ เอาจูเนียร์ทำถูกไหม ถูกไหม เว้ยคุณครูว่ารากมันกลับด้านหรือเปล่ารากของจูเนียร์มันกลับด้านไหม
แล้วก็ลำต้นแบบ
ลำต้นจูเนียร์ถูกแล้วแต่ว่ารากเหมือนจะกลับด้านเลย
รากเหมือนกันเลยไอ้ลำต้น
ดูสิฟัวจูเนียร์ใครจะเสร็จก่อนกันนะ ฟัวเสร็จยัง เสร็จแล้วเอาออกด้วยค่ะ เอาออกด้วย เออตบมือให้ป้าฟัวหน่อย อ่ะฟัวมาเลือกใบไม้กับผลติดต้นเลย ต่อไป เบลมาค่ะ จูเนียร์ทำถูกยัง ถูกแล้วตบมือให้จูเนียร์หน่อยนาดามาค่ะ จูเนียร์เอาออกให้คุณครูด้วยค่ะ ประกอบเสร็จแล้วเอาออกด้วยนะ ติดใบยัง ติดใบก่อน ติดใบก่อน เลือกใบติดเลย ติดนี่ เออติดใบเสร็จแล้วก็ติดผลฝั่งนี้เลยติดเลยก็ได้ อ่าน้องเบลไม่เอาไม่เอาออกมาจากช่องนะลูกอานาดาทำเสร็จแล้วถูกไหม ช่วยดูซินาดาทำถูกไหมคะ อ่ะตบมือให้นาดาหน่อย นาดาเอาออกให้คุณครูด้วยค่ะ อ่ะติดผลเลย จะมีคนไม่ได้ทำกิจกรรมแน่เลยเพราะว่าเล่นเล่นหัวเพื่อนด้วยเมื่อกี้คุณครูเห็น ต่อไปน้องมิ้นมาค่ะอนาดาเลือกใบติดเลยลูก ประกอบเลย อ่ะเบลเสร็จแล้วทุกคนดูเบลทำถูกไหมคะ อ่ะตบมือให้เบลหน่อย อ่ะน้องฟอร์มไปทำเบลออกให้ครูด้วยนะลูก ครูช่วยขยับ อ่ะผลติดด้านนี้เลยลูกมาเลยมาเลือกเลย ติดตรงไหนก็ได้ติดเลย อ่ะเบลติดใบเลยค่ะ ตรงไหน อุ้ยมีคนติดแอปเปิลสีทองเราไปแล้วหนึ่งคน
ปังปัวไง
ติดเลย เออ ดูสิมีคนติดแอปเปิลสีทองเราไปแล้ว
แอปเปิล
ติดได้ไหม
ภาษาอังกฤษภาษายังยังชน
จูเนียร์ติดด้านที่มีใบลูกติดด้านที่มีใบ
เรียกว่า
ใช่นาดาเลือกติดด้านที่มีใบด้วย
มาติดเสร็จแล้ว
อ่ะทุกคนดูน้องฟอร์มทำถูกไหม
คุยกันอดเล่นนั่นแหละ
น้องฟอร์มไปออกให้ครูนะคะ
อันนี้อันนี้
อ่ะน้องมิ้นถูกต้อง เอาออกให้คุณครูด้วย จูเนียร์เร็ว ติดเลยค่ะน้องเบล ติดเลยลูก สะพานติดฝั่งนี้ มีฝั่งที่มันมีใบอะลูก อ่ะน้องมิ้นเลือกใบติดต้นเลยฟอร์มไป
ทำไม
ตะวัน ภูมิมาประกอบต้นไม้ค่ะ อ่ะใครประกอบต้นไม้แล้วนั่งเอามือวางไว้บนตักให้เรียบร้อย อืมเร็วนะ ตะวันผิดด้านเปล่าดูดีๆ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
อ่าภูมิต่อถูกตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะภูมิออกให้คุณครูด้วยครับ
ไม่ใช่
ติดเลยค่ะ ติดเลยติดเลย
กัน
เอออย่าคุยกัน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ถูกต้องครับผมตบมือให้ตะวันหน่อย อ่ะเจมาทำมาตอมมาทำค่ะ
นี่นะ
ครูเจนั่งดีๆค่ะ อ่ะเร็ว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 เพื่อนมาเต็มแล้วเร็ว
แล้วคุยกันนะ
จูเนียร์จูเนียร์ติดครบยัง จูเนียร์ติดครบยังติดผลแค่คนละหนึ่งนะ
ไปดิน
ติดติดที่ต้นได้เลยครับน้องฟอร์ม ดูซิมีใบเปล่า มีแต่ผลละมั้ง
ทำไมเส้นนี้มัน
คนมาออกคนสุดท้ายอดติดผลแน่ผลหมดแล้ว อ่ะเจมเรียบร้อยมาจ้ะมาติดใบ
แล้วบ้าง
จูเนียร์จูเนียร์พอแล้วลูก อ่ะใครติดผลกับใบครบแล้วกลับที่ได้เลยนะ
สนุกอ่ะ
อืม ออกด้วยอะตอมเรียบร้อยออกมาเลย
อ่ะ
ติดใบเลยช่วยกันติดใบ
ให้ติดแล้ว
ทากาวนิดเดียวตรงนี้ครับ จีโน่มาทำครับผม ดานินต่อยัง ดานินมาทำค่ะ
อุ้ยเจ็บเลย
มาเร็วๆจะเสร็จยัง
กลับบ้านตัว อะไรออกไปเลยจ้ะ กลับ นะ
เก่งมากค่ะ มาติดตรงกับใบ One little finger, one little finger, one little finger. Put your finger up, put your finger down, put it on your hand. คุณจีน่ามาทำค่ะ One little finger, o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 ne little finger. Put your finger up, put your finger down, put it on your arm. One little finger, one little finger, one little finger. Put your finger up, put your finger down, put it on your eye. One little finger, one little finger, one little finger. Put your finger up, put your finger down นั่งลูกนะดา Put it on your mouth.
เอาปาก
One little finger, one little finger, one little finger. Put your finger up, put your finger down, put it on your ear. อ่ะใครติดเสร็จแล้วนั่งที่เลยนะ เสร็จแล้วมาต่อเลยและไปต่อใหม่ยังไม่ทันดูเลยออกทำไมไปต่อใหม่ไปต่อใหม่เลย ต่อใหม่เลยไม่ทันดูเลย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนั่งที่เลยค่ะอ่ะเด็กนั่งที่แล้ว อ่ะใครติดแล้วนั่งที่ลูกนั่งที่ค่ะ
โอ้ยอย่านี่มันเปื้อนเท้าอย่า
นาวา นาวามาต่อนี่เร็ว มาเร็วมาต่อนี่เร็วนาวาเร็ว นาวามาเร็วต่อนี่มาครูสอนมา เอารากก่อนอันไหนคือรากเอารากใส่ รากเอารากใส่ก่อนจีโน่ต่อผิด ต่อผิด เอารากใส่ก่อนนาวา ว่า ใส่นี่ อ่ะนั่งที่ให้เรียบร้อยอ่ะต้นอันไหนต้ ข้อสี่ลงมาเสร็จหรือยังลูก
ยังไม่ได้ติด
อ่ะเร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจังนับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเสร็จแล้วมาเอางั้นเลยลูกไม่ต้องถอดออกไว้งั้นเลยครับใส่ไว้งั้นเลยเอามาติดใบไม้เร็วปักนี่น้องติดใบไม้เอาทุกคนช่วยกันร้องเพลงเล่นเพื่อนหน่อยเร็วเร็วมันค่ะเร็วเข้าสิเร็วเข้าสิ
นับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียงดังนับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่งที่ได้อ่ะไปนั่งที่เร็วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างมือพร้อมกัน
ไปทานแล้วแกะออก
นั่งที่นั่งที่นั่งที่หนึ่งนั่งที่ที่นั่งที่สองเดี๋ยวค่อยเก็บค่ะไม่เป็นไรค่ะนั่งที่ติดเลยนั่งที่นั่งที่สามอ่ะช่วยกันเก็บให้เรียบร้อยภูมิเสร็จยัง
ของใครอ่ะ
ของคุณครูเองค่ะ เร็วลงสุดท้ายแล้วเร็วเก็บของเลยเรานั่งที่ค่ะอ่ะเรานั่งที่ นั่งที่นั่งที่หนึ่งนั่งที่นั่งที่สองนั่งที่นั่งที่สามพี่โน่พอแล้วลูก
แอปเปิ้ลมีผลเยอะมากยังติดยังไม่เสร็จเลยต้นนี้ผล
อ่ะเด็กๆดูสิคะต้นแอปเปิลเรามีอะไรบ้าง
มีผล
มีผลมีผลเยอะไหม
เยอะ
แต่ใครได้ติดผลยกมือขึ้นโอ้ยติดผลเกือบทุกคนเลย ได้ติดผลทองป้าครัวสองคนใช่ไหมตบมือให้นาดากับป้างครัวหน่อย ต่อไปมีอะไรอีกต้นไม้เรา อันนี้เรียกว่าอะไรนะ อันนี้เรียกว่าอะไร
ใบ
ใบแล้วมีอะไรด้วยอันเนี้ย
กิ่ง
กิ่งอันเนี้ย
ลำต้น
อันเนี้ย
ราก
ต้นไม้เรามีอะไรบ้างนะ
ราก
ไล่ใหม่เอาเอาจากสูงไปต่ำอันแรกคือสูงสุดคือ
ใบ
ก็
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเรียกว่าอะไร
ผล
ผล แล้วก็มีอะไรอีก
ลำต้น กิ่งไม้ ลำต้น ราก
อ่ะใหม่ อันแรกคือ อันแรกคืออะไร
ใบ
ใบไม้ อันที่สอง
ผล
อันที่สองผล
ผล
อันที่สาม
กิ่งไม้
กิ่งไม้ อันที่สี่
ลำต้น
ลำต้น อันสุดท้ายล่ะ
ราก
ไหนใครไหน อันนี้ใครทำอันนี้ได้ไวๆบ้าง ใครทำได้ไวเพราะครูเห็นหลายคนทำได้ไวมากๆแล้วหลายคนก็จะทำได้ช้า เดี๋ยวคุณครูจะเอาไว้ตรงมุมห้องให้เด็กมาเล่นได้นะคะ อันนี้ ใช่ ให้เด็กมาเล่น เล่นต่อได้กลางวันมาเล่นได้ พร้อมทำกิจกรรมศิลปะยัง ก่อนไปทำกิจกรรมศิลปะคุณครูถามอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันนะ
ต้นไม้
ต้นไม้ที่รักของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างในต้น มีอะไรบ้าง อันแรกคือ
ใบไม้
อันที่สองผล
ลำต้น
กิ่งไม้
กิ่งไม้
อ่ะเอาใหม่เอาพร้อมกันอันแรก
ใบไม้
ใบไม้ อันที่สอง
ผล
ผล อันที่สาม
ลำต้
ก่อนลำต้นอะไรก่อน อะไรก่อน กิ่งไม้แล้วก็
นลำต้น
อันสุดท้าย อ่ะเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมศิลปะกัน
หนูเห็นแล้ว อยากขยับอยากขยับไปเที่ยวน้อง